เดี๋ยวเช้าวันนี้นะครับแฟนบอลปีศาจแดงอดทนรอคลิปหลังเกมยูโรป้าเมื่อคืนนี้กันนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว1 ทุ่มเจอกันทางช่องป๊อปวีระพลนะครับเพราะว่าเช้าวันนี้ครับผมอยากจะชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องของเอริกเทนฮากครับหลังจากที่เขาโดนปีศาจแดงปลดไป 28 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็ผ่านมาแล้วครึ่งปีเขากำลังจะมีโอกาสได้กลับมาเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมใหญ่แล้วนะครับจริงๆเมื่อมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย เคยเป็นตัวเต็งในการเข้าคุมทีม RB Leipzig ซึ่งมีเยอร์เกนคล็อปเป็นบอสของเรดบูลนะครับเขาจ้างมาหลังจากที่คล็อปวางมือกับหงแดงนะครับแต่ว่ามาจนถึงวันนี้ครับโอ้โหข่าวแรงมากเลยครับว่าเขากลายเป็นเต็งหนึ่งในการคุมทีมแทนชาบี้อลอนโซ่ครับซึ่งคุณชายคนนี้นะครับพาห้างขายยาเนี่ยเป็นแชมป์ไร้พ่าย เมื่อฤดูกาลก่อนครับทีนี้มันก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายนะครับว่า แล้วทำไมเทนฮากนะครับที่เคยคุมอายักซ์อัมสเตอร์ดัมมา ก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับฮอลแลนด์คุมแมนยูไนเต็ดก็ที่อังกฤษทำไมอยู่ดีๆเขาถึงมี connection มาเกี่ยวข้องกับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายซะทีเดียวครับเหตุผลเพราะว่ากว่าที่เทนฮากจะได้คุมทางฝั่งของ เลเวอร์เนี่ยก็ต้องมานั่งดูว่าชาบี้อลอนโซจะไปคุมเรอัลมาดริดหรือเปล่าและเรอัลมาดริดจะยอมปล่อยอันเชลติไปคุมทีมชาติบราซิลจริงๆหรือไม่เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงลึกลับแน่นอนในคลิปวงในวันนี้ครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับผมอยากจะชวนแฟนบอลทุกคนครับใครที่มีคิวว่างปลายเดือนนี้นะครับไปดูฟุตบอลด้วยกันครับ 27-29 พฤษภาคมที่ประเทศมาเลเซียนะครับจริงๆแล้วผมมีทำคลิป สานฝัน ปีละ2ครั้งที่ประเทศอังกฤษมาครั้งนี้แมนยูมา post-season คือจบพรีเมียร์ลีกเสร็จปุ๊บมาฮ่องกงกับมาเลเซียเลยทีนี้ฮ่องกงประกาศไปทางช่องป๊อปวีระพลไปเต็มแล้วนะครับ30กว่าคนนะครับทีนี้มาเลเซียครับผมมีที่ว่างอีก5ที่เผื่อใครไม่เคยดูช่องนู้นเลยนะครับมาดูช่องวงในนะครับใครมีคิวว่างนะครับ 27-29 พฤษภาคมข้อดีมากเลยคือไม่ต้องเดินทางไกลครับบางคนไม่ชอบนั่งเครื่องบินนานๆอายุ 50 55 60นะครับรู้สึกว่านั่งแล้วมันเมื่อยนะฮะไปอังกฤษเนี่ยถ้าไปแมนเชสเตอร์13 ชั่วโมงนะครับบินไปดูไบหรือว่าจะบินไปแมนเชสเตอร์คือ6บวก7ทีเนี้ยมาเลเซียเนี่ยเป็นโอกาสดีมากเลยเขามาใกล้ขนาดนี้แล้วนะครับนั่งเครื่องบินแค่1ชั่วโมง45นาทีครับไปดูแมนยูครับซึ่งมาเต็มทีมแน่นอนนะครับมันไม่ใช่ pre-season ที่แบบปล่อยนักบอลกลับบ้านแล้วนะครับอันนี้ทุกคนต้องมา แมนยูถังแตกอยู่นะครับบรูโน่ พวกฮอยลุนแม็กไกว คอบี้เมนูนี่คือมาหมด นะครับและจะเจออาเซียนออลสตาร์ครับมี3นักเตะไทยรวมด้วยก็คือปฏิวัติคำไหม นิโคลัสมิเคลสันแล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมีนะครับราคาดีมากเลยครับเอเชียจริงๆค่าทัวร์ไม่แพงครับแต่แพงที่ค่าตั๋วบอล ค่าตั๋วบอลนี่นะบุกิจจาริวถ้าคุณไปเจอแบบทัวร์ 15,000 นะครับนู่นครับหลังคาไกลๆเลยครับมัน 80,000 กว่าคนนะครับผมคอนเซปต์คือเวลาไปดูบอลผมจะเอาที่นั่งที่ดีที่สุดเราได้ Cat 2 Cat 2คือดีที่สุดต่อจาก VIP VIP มันแค่ฝั่งตรงข้ามครับแล้วแพงกว่านี้นะครับทั้งหมดฮะ 29,999 บาทผมรับอีก5ที่เท่านั้นเพราะตอนนี้คือ25คนแล้วนะครับเรารับ30คนเพราะฉะนั้นไลน์ไปได้เลยครับ2999เดินทางแค่ชั่วโมง45นาทีใกล้มากนะครับไปมาเลเซียไปดูแมนยูเข้ามาถึงนี่แล้วนะครับทักมาได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะไปเป็นคู่ก็ได้นะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับคือมัดจำตอนนี้25คนแล้วนะครับหรือว่าจะไปคนเดียวมาเลมีผู้หญิงหลายคนไปคนเดียวผู้ชายเนี่ยจริงๆไปคนเดียวเนี่ย เราก็จะหาผู้ชายคนนึงนอนคู่ก็ได้นะครับดูโอนะครับแต่ว่าถ้าหากสุภาพสตรีอยากนอนเดี่ยวจ่ายเพิ่มเป็น 4,500 นอนโรงแรมคนเดียว2คืนได้เลยนะครับเราจะพักกัวลาลัมเปอร์นะครับแล้วก็อันนี้รวมหมดแล้วค่าตั๋วบอลค่าเครื่องบินค่ากิน แล้วเราก็จะไปเที่ยวด้วยนะครับไป Two Tower ครับปิโตนาส Twin Tower แล้วก็จะไปมัสยิดสิงห์ผมก็ยังไม่เคยไปมาเลนะฮะมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่และอีกอย่างนะครับไปประเทศอาเซียนไปกับทัวร์ปลอดภัยครับคือเรารู้ทางไง ก็เป็นบริษัทของเพื่อนผม Dream Destination Tour 299 ใครอยากสนใจ5ที่สุดท้ายทักมาไปดูแมนยูด้วยกัน 27-29 พฤษภาคมนี้ครับ ถ้าเราจะพูดถึงชาบี้อลอนโซ่นะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับตอนที่เขาเนี่ยเป็นตัวเต็งของว่าที่กุนซือทั้ง3สโมสรนะครับเป็น3สโมสรยักษ์ใหญ่ด้วยก็คือลิเวอร์พูลไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับตั้งแต่เยอร์เกนคล็อปประกาศวางมือครับช่วงปลายปีนะครับแล้วอลอนโซ่คือผลงานดีมากเล่นไงก็ไม่แพ้จนสุดท้ายเนี่ยเป็นดับเบิลแชมป์กับห้างขายยานะครับรวมถึงไบเยิร์นมิวนิกจะมีการเปลี่ยนโค้ชซึ่งหลายคนก็ตกใจมากในการไปเอาแวงซองคอมพานีนะครับส่วนเรอัลมาดริดทะลุไปได้แชมป์อันเช่ก็ได้อยู่ต่ออยู่แล้วนะครับมาปีนี้ฮะลิเวอร์พูลเขามีอาร์เนอร์สล็อต คว้า trophy พรีเมียร์ลีกแล้ว ไบเยิร์นมิวนิกกำลังจะเป็นแชมป์กับกอมพานีและแฮร์รี่เคนรวมถึงเอริกไดเออร์ด้วยอาจจะไดเออร์เขาจะย้ายไปโมนาโกต่อนะนั่นซีซั่นหน้านะครับก็เหลือแค่ทีมเดียวคือราชันชุดขาวครับและมันก็มีกระแสมาตั้งแต่พฤศจิกายนแล้วผมก็ได้ทำลงมาในช่องวงในนี่แหละว่า อันเชลติโดน question mark แล้วนะตั้งแต่ก่อนที่จะหมดปี 2024 แล้วเพราะว่าฟลอเรนโต เปเรสนะครับเขามีแนวคิดที่ต้องการเสริมกาแล็กติกอนนะครับพวกซีดานฟิโก้ เดวิดเบคแฮม ล้นทองคำมาถึงยุคคริสเตียโนแกเรตเบลใช่ไหมครับการที่เขาซื้อนักฟุตบอลหรือไปดึงเขามาอย่างเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยอาจจะไม่เสียค่าตัวแต่ว่าค่าเหนื่อยแล้วโบนัสนี่มหาศาลมากนะครับการได้จูดเบลลิงแฮมมาคุณได้แชมป์ ลาลิก้าคุณได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก เขามองอย่างนักธุรกิจว่าถ้าได้เอ็มบัปเป้มาอีกทีมมันต้องยิ่งเก่งสิคุณมีวินิซิอุส คุณมีจูดคุณมีโรดริโก้โกมีกุ๊กตัวมันต้องแบบ3แชมป์แล้วแต่สถานการณ์ปัจจุบันของราชันเนี่ยมีโอกาสมือเปล่าสูงมากเลยนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกตกรอบไปด้วยน้ำมือของอาร์เซนอลส่วนโกปาเดเรแพ้ชิง บาร์ซ่านะครับก็ไม่ได้แชมป์แล้วก็ลาลิก้า ตามอยู่4คะแนนเหลือการแข่งขันอีก5นัดบาร์ซ่าพลาดยากมากนะครับถ้า คือเอาจริงๆได้แชมป์โคปาเดลเรอันเชลติยังไปเลยนะครับณตรงนี้จริงๆมันมีการประกาศออกมาอย่างไม่เป็นทางการจากพวก tier ต้นๆนักข่าวแล้วนะครับว่าอันเช่นี่คือโดนไล่ออกแน่นอนนะครับแต่ว่าจะเป็นแบบ mutual consent นะครับก็คือเหมือนประกาศว่าแยกทางกันด้วยดีนะครับแต่ตอนนี้ติดปัญหาที่ว่ามาดริดไม่อยากจ่ายตังค์แม้แต่เศษเสี้ยวเลยฮะในการเหมือนเป็นค่าชดเชยเขาอะครับซึ่งก็ไปบล็อกทางไม่ให้อันเช่ไปคุมทีม ชาติบราซิลซึ่งถ้าหากว่าล้มรอบนี้ผมว่าสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลคงไม่คุยกับอันเชลติแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนกับ2ครั้งแล้วนะครับก็เลยบล็อกกันอยู่ซึ่งโรมาโน่บอกว่ายังไงเขาก็จะไปบราซิลให้ได้นะครับทีเนี้ยพอมาดริดเรื่องมันยาวเลยนะพอมาดริดกำลังจะไม่มีกุนซือโหตัวแทนมาโดดๆเลยคือชาบี้อลอนโซ่ครับ เพราะว่าก็เคยเป็นอดีตนักฟุตบอลนะครับจริงๆแล้วเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยให้ deadline อลอนโซ่สัปดาห์นี้นะครับว่าให้ตัดสินใจได้แล้วเพราะว่าทีมเริ่มผลงานไม่ดีมา 2-3 week แล้วนะครับ แต่ว่าตัวแทนของอลอนโซ่เนี่ยก่อนหน้านี้มี2คนคือเซบาสเตียนฮูเนสสตุตการ์ดและมาร์ตินดิมิเคลิสอดีตนักเตะบาเยิร์นตอนนี้คุมมอนตาเล่ที่ทางเม็กซิโกนะครับแต่ว่าล่าสุดเลยครับฟลอเรนแพตเทนเบิร์กนะครับซึ่งเป็น tier ต้นๆของสกายเยอรมนีบอกครับว่า Erik Ten Hag เนี่ยเต็งจ๋าสุดๆมา2วันติดแล้วนะครับเป็นคนที่หนึ่งใน candidate ที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ตั้งเป้าว่าจะคุยอย่างจริงจังภายในสัปดาห์นี้เลยนะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆเทนฮากเนี่ย ก็คุมอาแจกมาซึ่งเป็นคนดัช แล้วก็ไปคุมแมนยูไนเต็ดอังกฤษทำไมมีสายสัมพันธ์กับบุนเดสลีกาก่อนหน้านี้จริงๆเทนฮากเป็นคนคุมบาเยิร์นมิวนิกชุดเบนะครับปีที่เป๊ปกัวเดียล่าคุมเสือใต้ชุดใหญ่ครับ เทนฮากเนี่ยเป็นคนคุมชุดเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ย connection ในเยอรมนีเขาดีมาก มีช่วงหนึ่งแมนยูมีปัญหาซื้อตัวไม่ได้ไม่มีเงิน มกราคมไปยืมตัวซาบิเซอร์มาไปยืมตัววาเวคฮอสมานั่นแหละครับคือ connection ของเขาในบุนเดสลีกาครับทีนี้ก่อนหน้านี้เทนฮากเนี่ยก็คือมีกระแสข่าวไลป์ซิกจะเอามาเป็นคนแทนมาโกโรเซ่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดีลมันล่มครับถ้าเท่าที่ผมได้ข่าวมาก็คือเทนฮากเนี่ย ไม่เพียงขอค่าเหนื่อยเยอะนะครับแต่ว่าเขาขอนักฟุตบอลที่เขาอยากจะเอามาด้วยตามสไตล์ครับเขาชอบเด็กเก่านะครับเวลาเอาย้ายเหมือนเป็น CEO ย้ายบริษัทอะต้องเอาคนขับรถคนนี้มาต้องเอาเลขาคนนี้ต้องเอา คนเดิน messenger คนนี้นะครับเอาพวกตัวเองมาหมดนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยไลป์ซิกก็เลยไม่เอานะครับแล้วกำลังจะไปดีลโอลิเวอร์กาสเนอร์ที่คุมพาเลซเข้าชิงนะครับ พอมาถึงจนถึงตรงนี้มันก็มีคำถามว่าแล้วเทนฮากเนี่ยดีพอในการคุมแทนอลอนโซ่หรือเปล่า เพราะว่าชาบี้เนี่ยคุมมาตั้งแต่เลเวอร์เกือบตกชั้นนะครับอันดับเกือบสุดท้ายเลยมาจบที่6และอีกปีหนึ่งคือได้แชมป์แบบไร้พ่ายนะครับปีนี้ก็ประคองได้นะครับ ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าอย่างผมเป็นแฟนแมนยูเนี่ยผมไปโอลด์แทรฟฟอร์ดบ่อยมากเนี่ยผมเห็นความเปลี่ยนแปลงของแมนยูในยุคเทนฮากเยอะมากนะครับเขาเป็นคนที่ชอบ building up ในแดนหลัง สุดๆครับ นั่นคือที่มาของการซื้อโอนาน่าครับแต่เทนฮากเนี่ยล่มกับแมนยูเหตุผลว่าไม่ได้เฟรงกี้เดยองครับจินตนาการของเทนฮากเนี่ยต้องการให้บอลของแมนยูออกจากโอนาน่า ส่งไปที่ลิซันโดมาร์ติเนสแทงไปให้เฟรงกี้เดยอง ยึกยักยึกยักจ่ายไปให้บรูโน่ก่อนแจกจ่ายไปให้กับบรรดาปีกนะครับเขาเป็นคนชอบเล่นบอลบิวจากด้านหลังแต่ข้างหน้าเป็นโค้ชที่ชอบเล่นบอล direct คือใช้ความสามารถของปีกเช่น แรชฟอร์ดกานาโชแจ้งเกิดได้เลย30ประตูของมาคัสแรชฟอร์ดอยู่ในยุคของเอริกเทนฮากนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไปตันในเขตเรื่องเกมรุกแดนสุดท้ายครับมีหลายนัดที่ ไม่ได้หลายนัดอะแทบจะครึ่งฤดูกาลเลยที่แมนยู พอตัวแล้วทำไม่ได้นะครับเขามุกในการเล่นแดนสุดท้ายไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าเรื่องการบิวบอลจากข้างหลังนี่เขาก็เก่งมากนะครับ และเขาเองกับ รูเบน อโมริมเนี่ยสไตล์การคุมทีมนี่คือและก็นิสัยแตกต่างกันโดยชัดเจนนะครับเทนฮากเหมือนทหารครับเดินออกมาจากอุโมงค์คนแทบจะตะเบะเลยเขาส่งมืออย่างนี้ฮะ คือแบบเป็นคนระเบียบวินัยจัดเป็นคนไม่ชอบ คนแต่งตัวนะครับเขาเป็นคนชอบอะไร simple simple ครับ อย่างเช่นประสบการณ์ที่ผมไปเจอมาโดยตรงนะครับห้องแต่งตัวของแมนยูไนเต็ดนะครับ ไฟอ่ะมันสามารถเปลี่ยนได้หลายสีมันก็เหมือนกับแสงสีที่เราจะเนี่ยสีเหลืองสีเขียวสีส้มสีแดงใช่ไหมฮะเทนฮากบอกทุกคนเปลี่ยนใหม่หมดครับเอาเป็นสีขาวทุกอย่างต้อง simple ที่สุด ให้อะไรง่ายๆนะครับ ให้โฟกัสกับสนามฟุตบอลแล้วก็เปลี่ยนฮวงจุ้ยของแมนยูเยอะมากนะครับเช่น ไอ้ที่นั่งของโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเคยอยู่ทางขวามาอย่างยาวนาน นะครับแล้วก็ช่วงนั้นผลงานไม่ดีโอเลกุนนาโซชาโดนลิเวอร์พูลถล่ม 5-0 นู่นนี่นั่นนะครับย้ายฝั่งครับ เพื่อจะให้มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเวลาซ้อมจะได้ อยู่ฝั่งแฟนพันธุ์แท้ เคยเดินลงจากอุโมงค์ฝั่งซ้ายให้เปลี่ยนเป็นฝั่งขวาแบบนี้ฮะคือเขา mindset เขาเยอะมากนะครับแต่ว่า นั่นแหละครับมันก็เป็นไป แบบตามผลงานนะครับแต่ถ้าหากเรามองที่รูเบน อโมริมเนี่ยโอ้โหเป็นคน relax มากเป็นคนแบบโปรตุเกส ฉันสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเป็นคนมีสีสันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับแชมป์ของเขากับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนี่ก็เป็นที่ประจักษ์นะครับ 3-4 ปีถ้าไม่มีช่วงโควิดนี่คือ4สมัยซ้อนมาแมนยูก็2ถ้วยนะครับได้ทั้งคาราบาวแล้วก็เอฟเอครับ แต่ว่าเขาก็มีข้อเสียครับก็คือเขาเป็นคนที่ชอบใช้ลูกน้องเก่าครับวัดเขาเป็นคนดุเขาอาจจะทะเลาะกับ นักฟุตบอลที่เป็นจอมเก่าของทีมเช่นโรนัลโดแบบนี้นะฮะทะเลาะกับกานาโชบ่อยนะครับแล้วก็อย่างเมสันเมาส์อย่างเงี้ยโหเขาเป็นคนที่ผมเคยไปดูอยู่เกมหนึ่งครับคุณผู้ชม ผมจำไม่ได้ว่าใครเจ็บอีริกเซนครับอีริกเซนเจ็บ กำลัง ปฐมพยาบาลอยู่ครับทันใดนั้นครับเอริกเทนฮากหันไปตะโกนเรียกเมสันเมาส์ครับเมสัน คือ get ready คือต้องวิ่งวิ่งไปวอร์มเพราะว่าเพื่อนเจ็บแล้วนะครับเมสันเมาส์วิ่งไปวอร์มอยู่ตั้งนานนะครับเทนฮากก็ยืนรอหมออยู่ว่าเอริกเซนไหวหรือเปล่านะครับเพราะตัวสำรองก็ต้องวอร์มไปนะฮะทีนี้หมอส่งสัญญาณว่าเอริกเซนไม่ไหวนะครับเขาก็เลยหันไปบอกให้เมสันเมาส์เนี่ยแต่งตัวเลยครับเลิกวอร์มได้แล้วนะครับเขาก็หาเมสันเมาส์ไม่เจอนะฮะเมสันเมาส์ก็แต่งตัวอยู่เขาบอกเร็วๆ come on come on นะครับจนเอริกเซนเดินมาจนถึง ม้านั่งสำรองครับเทนฮากก็หันไปมองเป็นครั้งสุดท้ายครับเมสันเมาส์แม่งเอาขวดน้ำครับบีบ ขวดน้ำเวลาเราดื่มน้ำครับบีบใส่มือครับแล้วก็แต่งผมครับ คือมันเป็นคนห่วงหล่อโอ้โห ผมนั่งหลังประตูไอ้หลังเก้าอี้อ่ะ เทนฮากไม่ตะโกนแบบลั่นเลยอ่ะแบบ มึง come on you have to play football แบบโหเขาตะโกนลั่นเลยอ่ะคือเป็นคนระเบียบวินัยจัดมากเหมือนทหารเมสันเมาท์ที่ถ้าจะโดนตบถ้าหากไม่อยู่ในกล้องนะเพราะฉะนั้นเขาเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ข้อเสียคือเป็นคนที่ชอบใช้ลูกน้องเก่าเป็นคนดัชที่แบบอ่ะก็ เอามาแต่คนฮอลแลนด์แมนยูมีคน 7-8 คน 9 คนใช่ไหมเขาก็ไปดึง คนทำงานมาเป็นสตาฟโค้ชเก่าๆของเขาอะซึ่งมันทีมก็เยอะไปนะแมนยู มีฮอลแลนด์น่าจะ9คนถึง10คนนะครับแล้วก็ความยากของเขาอะครับก็คือ ถ้ามาซีซั่นหน้าเนี่ย ไม่แน่ใจไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะยังมีฟลอเรียนเวียตอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนรู้ดีว่าเวียตนี่คือเก่งมาก แต่ว่าข่าวล่าสุดก็คือไบเอิร์นมิวนิกตามจีบแบบทุกวัน ไม่ยอมให้ออกจากเยอรมันเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมที่ โหแทบจะมาเอาเงินมาประเคนเลยคือแมนซิตี้ครับเพราะว่า เป๊ปอยากได้ฟลอเรียนเวียตไปแทนเควินเดอบรอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทนฮากจะมาคุมทางฝั่งของเลเวอร์จึงคงไม่มีฟลอเรียนเวียตแน่ๆนะครับซึ่งมันยากกว่าอลอนโซเยอะมากเช่นเดียวกับโยนาธานทากองหลังเซนเตอร์ที่ก็มีโอกาสที่จะออกเช่นเดียวกันนะครับมาจนถึงตรงนี้ครับถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเลเวอร์กับเทนฮากเหมาะกันหรือเปล่านะครับผมว่าเหมาะกับไลป์ซิกนะครับถ้าเท่าที่ผมทำฟุตบอลบุนเดสลีกาครับเหตุผลเพราะว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยครับคนเมืองไม่กดดันเท่าไหร่ฮะก็สามารถที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่อันดับที่4แบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งที่5ไปยูโรป้าเนี่ยก็ยังพอเป็นผลงานได้นะครับแต่ถ้าคุณไปคุมไลป์ซิกนะครับเป็นทีมที่เงินทุนหนานะครับมาจากเรดบูลนะครับโอ้โหรับรองว่ามันกดดันกว่านี้อีกหลายเท่าเลยนะครับก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอลอนโซจะไปเรอัลมาดริดไหมถ้าไปจริงตำแหน่งว่างเลเวอร์มีโอกาสที่ จะจ้างเอริกเทนฮากสูงมากๆครับแล้วผมมองว่าเป็นดีลที่ค่อนข้าง work คุณผู้ชมมองอย่างไรนะครับที่อดีตบอสของแมนยูจะมีงานที่บุนเดสลีกาคอมเมนต์เข้ามาคุยได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายผมย้ำอีกทีครับใครที่เป็นแฟนแมนยูนะครับหรือว่า ใครที่อยากไปดูฟุตบอลไปอยากไปเที่ยวประเทศอาเซียน นะครับ ผมชวนทุกคนไปประเทศมาเลเซียครับ 27-29 นี้นะครับเราจะไปดูแมนยูเจออาเซียนออลสตาร์มีนักเตะไทย3คนได้ร่วมทีมด้วยก็คือปฏิวัติคำไหมจากแบงคอก พิรดลฉ่ำรัศมีนะครับจากท่าเรือนะครับแล้วก็ นิโคลัสมิเคลสันลูกโซ่นะครับจะมาเล่น เป็นตัวแทนจากไทยนะครับก็คือจะมีหลายคนครับมีเวียดนามมีโค้ช โค้ชเป็นโค้ชเกาหลีใต้นะครับแต่ว่าคุมทีมชาติเวียดนามอยู่นะครับแล้วก็มีอินโดมีไปมาเลยฮะมีแค่2ประเทศครับที่ไม่ร่วมอาเซียนออลสตาร์คือฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์นะครับก็จะเจอกับแมนยูไนเต็ดนี่แหละครับซึ่งแมนยูอ่ะข้อดีคือมาเต็มทีมแน่ๆนะครับมันเป็นเกม post season ครับก็จบจากพรีเมียร์ลีก3วันเดินทางเลยใครอยากไปนะครับตอนนี้เราเหลือ5ที่สุดท้ายนะครับมีคนจองมา27ที่เรารับ32รวมผมรวมไกด์ไปด้วยนะฮะ 29,999 บาทนะครับอันนี้คือรวมทุกอย่างแล้วนะครับค่าเครื่องบินค่าโรงแรม2คืนที่กัวลาลัมเปอร์ค่าตั๋วบอลจริงๆทัวร์เอเชียถูกค่าตั๋วบอลแพง นะครับบูกิจจาริวนะครับเราเอาที่นั่งที่ดีที่สุดคือ Cat 2นะครับเพราะสนามมันใหญ่ถ้าสนาม Cat ไกลๆก็ดูไม่ชัดนะครับแล้วก็ลงค่าอาหารเรียบร้อยแล้ว299รับได้อีก5ที่ใครมาครอบครัวก็จัดไปได้เลยนะครับ3คน4คนนะครับหรือว่าจะไปคนเดียวก็ได้นะครับไปคนเดียวเราจะหาคนที่ไปคนเดียวเหมือนกันครับถ้าเป็นผู้ชายก็นอนคู่กันได้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอยากนอนคนเดียวมีหลายคนไปคนเดียวนะครับแล้วก็ จ่ายค่าห้องพักเดี่ยวเพิ่มอีก 4,500 ก็นอนชิลๆที่โรงแรมได้เลยนะครับทักผมเข้ามาได้เลยนะครับแล้วฝากกด Subscribe ช่องวงในด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันทางช่องป๊อปวีระพลครับบ๊ายบายสวัสดีครับ